แอนจะพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นว่าแอนเนี่ยรักป้องจริงๆค่ะ
เล่นละครเก่งเนอะ
แม่ ถ้าแม่ไม่ชอบแอนอะแม่ก็อย่าทำแบบนี้เลยครับโตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วมีเหตุผลหน่อยดิแม่
พาใครมา ทำไมต้องจับไม้จับมือกันขนาดนั้นด้วย
สวัสดีค่ะคุณแม่
นี่ แอนแฟนผมครับ
ลุกขึ้นมานั่งดีๆเถอะ ไม่ต้องไปนั่งที่พื้นให้มันเมื่อยหรอก
คือ ผมอยากจะแต่งงานนะครับแม่
แต่งงาน
ครับ
รู้จักกันดีพอแล้วเหรอถึงจะแต่งงานนะ เพิ่งพามาเจอแม่แค่ครั้งเดียวเอง มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
แต่เราคบกันมาหกเดือนแล้วนะครับแม่ อีกอย่างอะแอนเขาก็เป็นคนดี เหมาะจะเป็นแม่ของลูกของผมในอนาคตนะครับแม่
แอนน่ะรักพี่ป้องจริงๆนะคะแม่ ถ้าคุณแม่ให้โอกาสแอนเนี่ยคุณแม่จะไม่ผิดหวังเลยค่ะ
แต่แม่ว่ามันเร็วไป เอาแบบนี้แล้วกัน ดูใจกันให้ครบปีแล้วแม่จะให้แต่ง
ปีหนึ่งเลยเหรอแม่
ใช่ปีหนึ่ง บางทีลูกชายฉันอาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่แอนคิดก็ได้ แอน อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงอย่างที่ป้องต้องการก็ได้ เวลาแค่หกเดือนมันเรียนรู้กันยังไม่พอหรอก ถ้าแอนกับป้องรักกันจริง แม่ก็จะไม่ห้าม อีกแค่หกเดือนหวังว่าคงจะรอได้นะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่ให้โอกาสแอนแอนจะพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นว่าแอนเนี่ยรักป้องจริงๆค่ะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ดูใจกันมาครบปีแล้วนะ ไม่รู้ว่าแม่พี่ป้องอ่ะจะว่ายังไง
แอนไม่ต้องห่วงนะ แม่พี่อะ เป็นคนรักษาสัญญา เราได้แต่งงานกันแน่นอน เข้าไปข้างในกันเถอะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะครับแม่
แม่หน้ามืดตกบันไดลูก
ให้แอนโทรเรียกรถพยาบาลไหมคะ
ไม่ต้องหรอกแอน หัวแม่ไม่ได้กระแทกพื้น แต่ขาแม่เจ็บ คงจะเดินไม่ได้อีกหลายวันเลย
งั้น เรื่องแต่งงานเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะแอน เอ่อให้แม่หายดีก่อนแอนโอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ
แต่ช่วงเนี้ย แอนช่วยมาดูแลแม่หน่อยนะ พอแม่หายแล้วอ่ะแม่จะให้แต่งกันเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
งั้น มาแม่เดี๋ยวผมช่วยประคองครับ ฝากแม่ด้วยนะแอน พี่ไปทำงานละ
แอน หาข้าวให้แม่กินหน่อยไม่หิวข้าว
ไม่ว่างอ่ะ
ก็เห็นอยู่ว่าว่างอ่ะ
คุณแม่ตาบอดเหรอคะ ไม่เห็นเหรอคะว่าแอนกินอยู่อ่ะ ถ้าคุณแม่หิวจนทนไม่ไหวแล้วก็ คุณแม่ไปจัดการเองเลยค่ะ มือไม้ก็ยังดีๆอยู่เนาะ
เป็นไงบ้างแอน ดูแลแม่วันแรก
สบายเลยค่ะ แอนเนี่ยดูแลคุณแม่ดีทุกอย่างเลย
ดีเลย พี่เลือกคนไม่ผิดจริงๆ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปอาบน้ำก่อนเหนื่อยมากเลย
ค่ะ อยู่เงียบๆแบบนี้เป็นนานๆนะคะคุณแม่ จะได้อยู่ด้วยกันสบายๆมองอะไรคะคุณแม่ ไม่เคยเห็นคนตัดเล็บตีนเหรอคะ
กิริยามารยาทแบบเนี้ยเหมือนคนไม่ได้รับการสั่งสอน คนแบบเนี้ย ฉันไม่รับเอามาเป็นลูกสะใภ้หรอก
ปากดีเหลือเกินนะคะคุณแม่
เอามือสกปรกของแกออกไป
อย่าทำเป็นกระแดะนักเลยค่ะคุณแม่ ตีนเนี่ยก็เป็นแค่อวัยวะหนึ่งของร่างกายค่ะ แต่คุณแม่ยังปากดีอย่างนี้เหรอก็ แอนไม่รับรองนะคะ ว่ามัน จะลอยไปแปะบนปากคุณแม่หรือเปล่า
เธอกล้าพูดแบบนี้กับแม่ของคนที่เธอจะแต่งงานด้วยได้ยังไง
โอ๊ย จะบอกให้เอาบุญนะ ขนาดแม่แท้ๆของกูอ่ะกูยังไม่แคร์เลย นับประสาอะไร กับว่าที่แม่ผัว ตัวแม่กูจะแคร์เพื่อ
ถ้างั้นตัวแม่แบบเธอ ก็เตรียมตัวย้ายออกไปจากบ้านฉันได้เลยให้ตายฉันก็ไม่เอาคนอย่างเธอมาเป็นสะใภ้หรอก
ไม่ยอม ไม่ยอมแล้วมึงจะทำอะไรได้ฮะ ในเมื่อลูกชายหน้าโง่ของมึง หลงกูหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้
ฉันจะบอกลูกชายฉันว่าแกทำอะไรบ้าง
มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ มึงคิดว่าลูกชายมึงจะเลือกใคร ระหว่างแม่แก่ๆ กับผู้หญิงทั้งสาวทั้งสวยแบบกู กูเตือนด้วยความหวังดีนะ มึงอย่ามาเก่งกับกู เก็บลมหายใจของมึง ไว้ใช้เบี้ยคนชราจะดีกว่านะ อย่าหาว่ากูไม่เตือน
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อ๋อแอนดูหน้าคุณแม่ค่ะพี่ป้องดูสิคะเนี่ยยุงกัดหน้าคุณแม่แดงเป็นปื้นเลยค่ะ
เหรอครับแม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรคะคุณแม่เมื่อกี้คุณแม่เรียกให้แอนดูอยู่เลยค่ะเนี่ยดูสิคะหน้ายังแดงอยู่เลยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้โกหกที่หน้าแดงเป็นปื้นเนี่ย เพราะผู้หญิงคนนี้ตบ
ฮะ ตบ จริงเหรอแอน
ไม่จริงนะคะ คุณแม่ใส่ร้ายแอนค่ะพี่ป้องก็คุณแม่ ไม่อยากให้แอนเป็นลูกสะใภ้อ่ะ ทำไมคุณแม่ใจร้ายขนาดนี้คะแอนผิดอะไรคะเนี่ย แอนก็ทำดีกับคุณแม่ทุกอย่างอะค่ะทำไมคุณแม่ถึงทำกับแอนอย่างนี้ล่ะคะ
เล่นละครเก่งเนอะ
แม่ ถ้าแม่ไม่ชอบแอนอ่ะแม่ก็อย่าทำแบบนี้เลยครับ แม่เองอ่ะก็โตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วมีเหตุผลหน่อยดิแม่
แม่ก็กะแล้วล่ะว่าพูดปากเปล่าแกคงไม่เชื่อ แม่เลยเตรียมหลักฐานให้แกละ
นี่แกหลอกฉันเหรอ
ใช่
อีแก นี่มึงหลอกกูมาตลอดเลยเหรอฮะ
ใช่สิ เธอคิดว่าฉันน่ะจะให้คนที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายตีนอย่างเธอมาเป็นสะใภ้ฉันเหรอ ของแบบเนี้ยมันต้องลองใจกันหน่อยสิ
พี่ผิดหวังมากนะแอน นึกว่าจะเป็นคนดี ที่แท้ก็เลวจนหาที่เปรียบไม่ได้
พี่ป้องจะมาโทษแอนฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะคะ ก็ใครใช้ให้คุณแม่ มาแกล้งเป็นง่อยแบบนี้ล่ะคะแอนแค่อยากแต่งงานมีผัว ไม่ได้อยากมีภาระแบบนี้
ออกไปเสียเถอะก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอแกออกไป
ตำรวจเหรอ เพราะมึงคนเดียวเลยอีแก มึงอย่าอยู่เลย อีแก
นี่สำหรับที่มึงทำแม่กู นี่สำหรับที่มึงด่าแม่กู และนี่สำหรับที่มึงหลอกกู
ไอ้หน้าตัวเมียมึงทำผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไงฮะ
ผู้หญิงอย่างมึงอ่ะสมควรโดนกูเป็นสุภาพบุรุษสำหรับสุภาพสตรีเท่านั้นแหละ แค่เนี้ยมึงยังน้อยไป กูให้เวลามึงสิบวินาทีนะ ถ้ามึงยังไม่ออกไปจากบ้านกูอ่ะ กูยิงมึงพรุนแน่ สิบ เก้า
ไปก็ไป ฝากไว้ก่อนเถอะ ไอ้พวกเหี้ย
ผมขอโทษนะครับแม่ ที่ทำให้คนแบบนั้นมาทำร้ายแม่ ผมนี่มันโง่จริงๆมองผู้หญิงไม่เคยออกสักที
แม่อาบน้ำร้อนมาก่อน มองแวบเดียวอ่ะก็พอจะรู้ว่าใครดีใครร้าย แม่ก็ต้องพิสูจน์ก่อน ว่าสิ่งที่แม่รู้สึกมันจริงหรือคิดไปเอง
ครับแม่ ต่อไปเนี้ย ผมจะไม่ให้ใครเข้ามาง่ายๆแบบนี้แล้วครับ ผมจะไม่ยอมให้แม่เอาตัวเองมาเจ็บเพื่อผมอีกแล้วครับ ผมสัญญาครับแม่
วันนี้ ป้องแค่โชคร้ายเจอคนไม่ดี แม่นะ อยากจะเตือนป้องไว้นะลูก รักใครชอบใครอ่ะแม่ไม่ว่า แต่ต้องศึกษาดูใจกันให้ดี ไม่ใช่คบประเดี๋ยวประดาวแล้วก็แต่งงานกันเลย ดูกันไปก่อน ให้ชัวร์ว่าดีจริง อย่ารีบ